ใครที่ชอบทานสเต็กนะคะ มีแนะนำอยากให้ลองมาชิมที่ TerryKim Steak House ร้านสเต็กเฮาส์ในพัทยาที่ดีอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะ
เป็น
มากี่ครั้งก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังทั้งอาหารอร่อยแล้วก็มีของหวานด้วยบรรยากาศก็ดีดีๆเป็นบ้านสองชั้นสไตล์เกาหลีแบบ
นะ
feel ในซีรีส์เลย ใครที่ชอบทานเนื้อนะคะ
ใคร
เนื้อที่นี่เขาก็เป็นระดับพรีเมียม การบ่มเนื้อในน้ำแบบนี้นะคะ จะทำให้เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำวันนี้มีนก็พาแฟนมาฉลองคริสต์มาสล่วงหน้า
วัน เมนูที่ต้องอวยยศให้เลยคือสเต็กวากิว ribeye
เราสั่งเป็น medium rare
เนื้อเขานุ่มไม่เหนียวเลย
และซอสที่มากี่ครั้งนะก็ต้องสั่งอร่อยมากกับ Secret Chef ใครที่ไม่ทานเนื้อไม่ทานหมูนะคะ มีแนะนำเป็นสเต็กปลากระพงขาวเลยคู่กับมันบดของเขาก็คืออร่อยมาก
ทาน
รสชาติซอสก็อร่อยเหมือนกัน
ส่วนจานนี้นะคะจะเป็นสเต็กเนื้อลมควัน
ส่วนตะเข้ส่วนเนี้ยเขาจะหาทานยากนะ
จะเสิร์ฟคู่กับซอสบาร์บีคิว
สลัดในจานที่เสิร์ฟมาก็เข้ากันดีจะมีความติดมันบางส่วน
เนื้อ
แต่ไม่มากแล้วก็จะไม่ได้นุ่มเท่าวากิว
แต่
ribeye นะมีความแห้งกว่า
จะ ไม่ได้อร่อย
แค่สเต็กนะคะที่นี่สปาเกตตี้เขาก็อร่อยปกติมาที่นี่จะสั่งสปาเกตตี้แนวครีมครีมรอบนี้เป็นสปาเกตตี้กุ้งหอยเชลล์กระเทียมน้ำมันมะกอกก็รสชาติดีเลยค่ะ
ปกติ รอบ ผัด
อีกจานที่ proud to present เลยคือ Blue Ocean Tuna Tartare รสชาติจะออกละมุนละมุน
รส
อร่อยทานง่าย ทานกับขนมปังกรอบคือเข้ากันมาก ส่วนจานนี้นะคะจะเป็นแฮมตากแห้ง top บนเมลอนหวานฉ่ำจะเป็นแฮมส่วนขาหมูนะคะ ก็จะแบบออกเค็มๆ แต่จานเนี้ยให้ความสดชื่นดีเลย ตบท้ายด้วยทาร์ตเลมอนกับไอศกรีมวานิลา และบนชั้นสองนะคะ
และ
ก็จะมีห้องแบบส่วนตัว สามารถจองได้ด้วยนะเผื่อใครสนใจช่วง festive ช่วงคริสต์มาสอย่างเงี้ยที่
โดย
หมื่น บาทต่อบิล ที่ร้านเขาจะ set up โต๊ะสวยๆให้แบบนี้เลยจ้า หรือจะมาฉลองวันเกิดก็เหมาะมาก
หรือ
ส่วนที่จอดรถก็กว้างจอดที่เดียวกับร้านโรนินเลยที่ชอบทานสเต็กยังไงก็ห้ามพลาดร้าน
ใคร
TerryKim เลยจ้า